สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างงมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีตุล Libra ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ ราชาถือถ้วย เด็กถือดาบ ราชินีถือไม้เท้า เจ็ดดาบ หกเหรียญ สี่ดาบ หนึ่งดาบ ราชินีถือเหรียญ สามเหรียญ เด็กถือเหรียญ ช่วงนี้ค่อนข้างอาจจะเป็นช่วงรู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองดูดี ดูสง่า ดูมีราศี หรือดูโดดเด่น และจะดูดีในสายตาคนอื่น จะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลของตัวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีประสบการณ์ในเรื่องของทั้งดีและเลวร้ายมาก่อน ก็อาจจะ ค่อนข้างจะรู้สึกว่าตัวเอง เอ่อ แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง แล้วก็ภูมิใจในตัวเอง บางครั้งบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ตัวเองอาจจะไม่พูดเยอะ อาจจะทำตัวเก็บเงียบ หรือมีความลับ หรือดูเป็นคนลึกลับ เพราะบางทีอาจจะรู้ว่า เอ่อ ไปช่วยใครหรือพูดเยอะเกินไปก็อาจจะทำร้ายตัวเองได้ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเก็บภูมิ หรือจะเก็บเงียบเอาไว้ การเรียนการศึกษา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงก็ค่อนข้างคะแนนอาจจะอยู่ระดับที่ดี หรืออาจจะผลการเรียนดี หรือรู้สึกภูมิใจใน เอ่อ การเรียนการศึกษาที่ตัวเองเป็นอยู่ อาจจะมีผู้ที่ชี้แนะ หรือมีผู้เชี่ยวชาญ หรือได้รับการติวที่ดี ได้รับความเข้าใจมากยิ่งขึ้น มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น ทำอะไรก็อาจจะมีปัญหาแล้วก็นำมาคิดพิเคราะห์วิเคราะห์พิจารณาแก้ไขกันไปเรื่อยๆ บางอย่างที่ยังแก้ไม่ได้ก็อาจจะเก็บเอาไว้ก่อน ค่อยๆปรึกษาผู้รู้ หรืออาจจะทำอะไรต้องค่อนข้างไม่รีบไม่ร้อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เทคโนโลยี ระบบสารสนเทศ สารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอที วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ การเงิน การบัญชี การบริหาร บริหารธุรกิจและการบัญชี วิทยาการจัดการ การจัดการ การงาน อาชีพ งานก็ค่อนข้างที่จะดี ทำแล้วอาจจะดูดี ดูภูมิใจที่มีการวิเคราะห์ พินิจพิเคราะห์ หรือนำมาใช้ในการทำงาน หรือเป็นประสบการณ์ในชีวิตได้ อาจจะก้าวขั้นหรืออาจจะได้ เอ่อ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นถึงระดับหัวหน้าหน่วยหัวหน้าแผนก หรือผู้จัดการ หรืออาจจะในตำแหน่งที่สูงขึ้นในอนาคตได้ อีกทั้งมีประสบการณ์ เอ่อ จากการแก้ปัญหา จากการเจอเจอปัญหาในการทำงาน หรืออาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างจะปรับใช้ หรือปรับปัญหาต่างๆ เอามาปรับใช้ในการทำงานได้ดี การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักเทคโนโลยี นักสารสนเทศ นักไอที นักโปรแกรมเมอร์ นักเขียนโปรแกรม ช่างหรือวิศวกรที่ซ่อมเกี่ยวกับเครื่องจักรกล หรืออาจจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ เอ่อ ตั้งแต่ชิ้นเล็กไปจนกระทั่ง เอ่อ ชิ้นอาจจะอยู่ในระดับกลางๆ อย่างเช่นพวก เอ่อ พวก อิเล็กทรอนิกส์ หรือพวกทำชิป ทำการประมวลผลต่างๆ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับการประกอบฮาร์ดแวร์ หรืออาจจะเป็นนักทำซอฟต์แวร์ พัฒนาซอฟต์แวร์ หรืออาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในห้องแลบ หรืออาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดูแลเกี่ยวกับพวกเรื่อง เอ่อ ทางด้านมลภาวะมลพิษ ทั้งทางด้านอากาศทางน้ำหรืออื่นๆ หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักเก็บค่าสถิติ นักเก็บข้อมูล นักวิเคราะห์ข้อมูล เอ่อ นักวิเคราะห์วิจัย หรืออาจจะเป็นนักแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักบัญชี นักการเงิน นักคิดต้นทุน หรือจะเป็นครูบาอาจารย์ นักแนะนำแนะแนว นักให้คำปรึกษา การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับประจำเป็นเงินประจำ ก็ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่ เอ่อ จำเป็นต้องใช้จ่ายแต่ก็บอกใครไม่ได้ หรืออาจจะเป็นความลับ อาจจะเป็น หนี้สินหรือเป็นอะไรที่มีความจำเป็นต้องจ่ายออกไป แล้วอย่างอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมีความเมตตา ก็อาจจะแบบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากหรือชอบทำบุญเป็นกิจวัตรประจำวัน จะต้องมีการวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่ายไว้บ้างอย่าให้เดือดร้อนตัวเอง แล้วก็ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยงไม่มีโชคจากการลงทุน ส่วนใหญ่โชคที่ได้มาจะได้มาจากการทำงานหรือมาจากการหารายได้เสริมหารายได้พิเศษหรืออาจจะ เอ่อจากการไปแก้ปัญหาให้คนอื่นแล้วก็ เอ่ออาจจะได้เงินเสริมเงินเพิ่มมาหรืออาจจะไปเป็นนักแก้ปัญหานักให้คำปรึกษาอะไรก็ได้ สุขภาพสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวแต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ปวดบ่าปวดคอปวดหลังหรือปวดเมื่อยโดยเฉพาะในเรื่องของเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้ออาจจะเกิดจาก เอ่อการทำตัวหรือปฏิบัติตัวที่แบบทำอะไรนานๆอยู่ในท่าเดิมนานๆมากเกินไป ไม่ออกกำลังกายไม่ผ่อนคลาย แล้วก็อาจจะมีเรื่องวิตกกังวลก็อาจจะทำให้เหนื่อยเพลียอ่อนเพลียหรืออาจจะมีในเรื่องของเอ่อความดันต่ำเข้ามาเกี่ยวข้องควรจะต้องพยายามผ่อนคลายหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างหรือไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้าง ในส่วนของอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุใหญ่อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้อาจจะยังไม่พบเจอเจอใคร ยังเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะพยายามแก้ปัญหาในเรื่องของการเรียน หรือเรื่องของการงานหรืออาจจะเป็นเรื่องปัญหาอื่นๆที่มันมี เอ่อมากับตัวเองอาจจะในเรื่องของความอ่อนไหว เอ่อหรือความขี้ระแวงหรือความวิตกกังวลหรืออาจจะเป็นคนที่ เอ่อกลัวความขัดแย้งหรือกลัวใครมาแทรกแซง หรืออาจจะค่อนข้างเป็นคนที่ กลัวความผิดหวังหรืออาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากหรือทำให้ตัวเองเกิดปัญหามากยิ่งขึ้นก็เลยช่วงนี้อาจจะต้องโสดๆไปก่อนดูแลตัวเองไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีโชคมีลาภบ้างแต่ส่วนใหญ่โชคลาภที่ได้มาก็มาจากการงานต่างคนต่างขยันต่างคนต่างหาเงินแล้วก็พยายามเก็บเงินเก็บทองกันอยู่ ช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาปากเสียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างก็ด้วยเรื่องไร้สาระแต่ก็ไม่ได้ทำให้แยกย้ายหรือเลิกลากัน ยังรักกันอยู่เข้าใจกันดีแล้วก็พยายามสร้างฐานะกันอยู่